สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเก็บเชือกต่อนะคะ เส้นหลักที่เราจะเอาไว้ใช้ดึง ให้วัดรอบก้นตะกร้าหนึ่งรอบครึ่ง ทบครึ่ง จากนั้นก็ให้มัดขอดไว้นะคะ แล้วดึงเชือกที่เราเก็บเข้าปมตรงตะขาบอะค่ะ มาทีละเส้นนะคะ พยายามเช็คอย่าให้เชือกมันขี่กันนะคะ แล้วก็ดึงให้ตึงก่อนก่อนที่จะเอามามัดนะคะ เวลาเรามัด พยายามมัดให้มันเป็นแถวตรงนะคะ แล้วก็พยายามมัดให้แน่นด้วยอะค่ะ ถ้ามัดไปเรื่อยๆแล้ว เชือกมันเริ่มจะเบียดกันนะคะ เราสามารถปล่อยเชือกนะทิ้งเป็นช่วงๆได้นะคะ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปอะเราจะทำตัวหนอน เชือกที่เราปล่อยทิ้งไว้อะเราจะจับมามัดเป็นตัวหนอนอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอ่าต่อไปนะคะ ให้ติดตามไว้นะคะ ใครไม่เข้าใจหรือสงสัยยังไงก็ทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ